หาซื้อของกินแลง รถหลายครับพี่น้องรถหลาย หมู่กำลังซื้อกับข้าวอยู่ครับ ถามหมู่ก่อน โอ้บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เลิศเลิศเพิ่นว่าเลิศ แค่นี้แหละครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ